เริ่มอัดแล้วใช่ไหมโอเคโอเค วันนี้ก็จะมาอัดเกี่ยวกับการเล่น Friday Night Funkin' ใน Roblox กันนะ เสียงดัง หา ตำแหน่งที่จะ ร้องเพลงก่อนไม่ใช่ไหมคะ พวกนี้มาหน่อยสิมาหน่อย ได้ยินที่พูดไหม มาแล้ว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  มาแล้วฉันเลือกตรงนี้ ใช่มาเลยพวก เร็วๆคนที่โดนแย่งคนที่โดนแย่งไม่รู้อะไรดีอะ อะไรดี นั่น อามองกุส ใช่ อามองกุสนั่นแหละ นั่นแหละ อามองกุส
3, 2, 1,
ไม่รู้เล่นไงด้วยไม่เคยเล่น ตายไหมเนี่ย ไม่ใช่มันเร็วแบบดับปื๊ดปาดแล้วก็ ตุย โอเคมามาก โอเคเจ็บแล้ว เออเป็นไปไม่ได้ ชนะเยอะขนาดนี้ได้ไง ใช่ เห็นไหม มันต้องกดตรงหน้าจอมันไม่ได้ตรงลูกศรเออช่างเถอะเกลียดจะตาย ไม่ได้ ทำไมไม่ วัด คืออะไร เราแพ้ไม่ได้ ไม่ได้นะไม่ได้นะ นะ มันเป็นไปไม่ได้เราจะแพ้ ไม่มันเป็นไปไม่ได้เราแพ้อะ แพ้แล้ว มันก็ไม่ทางชนะได้หรอก ภาพแหลก แหลก แหลก ยังไงก็ไม่ชนะ ใช่ สงสัยต้องไปฝึกฝีมือมาเพิ่มแล้ว อันนั้นคือขอจบการอัดคลิปแล้วหมัดนี้ ตอนนี้เริ่มหัวร้อนจากการอัดคลิปและลาก่อนบาย ก็อย่าลืมดูคลิปด้วย